ไป
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าสวรรค์นรกและการเกิดใหม่ไม่มีโดยแท้จริงมีแต่โดยอุปมา
เนี่ยเราพูดให้เห็นของจริงเป็นสันทิฏฐิโก เขากลับเห็นเป็นอุปมา ส่วนที่เชื่อคือพูดกันอยู่แต่การก่อนว่านรกเป็นอย่างนั้น มีไฟมีหม้อมีต้นงิ้วมีอะไรอย่างนั้นนะเขากลับเห็นว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งไม่ใช่อุปมา นั่นแหละมันตัวอุปมาแหละ สวรรค์ก็เหมือนกันนะมีนางฟ้ามีวิมานมีนั่นมันคืออุปมา เพื่อจะเทียบค่าของความสุขอย่างกามารมณ์ นี่เราบอกว่า ไอ้นรกแท้จริงคือไฟที่มัน ไฟกิเลสที่มันเผาอยู่ในจิตใจนั่น และสวรรค์ที่แท้จริงก็คือความรู้สึกพอใจในตัวเองมีความสุข ยกมือไหว้ตัวเองได้ ว่าเต็มไปด้วยความดีบุญกุศล นี่คือสวรรค์จริง ไม่ใช่อุปมา ไอ้ความรู้คนคนนี้มันเห็นว่าอย่างนี้เป็นอุปมาไปเสีย เมื่อแสดงความจริงที่เป็นสันทิฏฐิโกแท้ๆเขาเห็นเป็นอุปมาไปเสีย ที่เขาพูดอย่างอุปมามาแต่บรมโบราณนั้นกลับเห็นเป็นของจริงไปเสีย ก็เลิกไม่ต้องพูดกันเอามีอะไรว่าต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าในอัตภาพมนุษย์นั่นเองมีสวรรค์และนรก เทพมารพรหม และว่าการเกิดใหม่คือการอุบัติทุกขณะจิตตลอดชีวิตในชาตินี้นี่จะว่าอย่างไรครับ
อันนี้มันก็ซ้ำกันที่แล้วมาเราว่าเทวดามารพรหมนรกสวรรค์อันนี้มันก็ อยู่ในจิตใจในความรู้สึก ของจิตใจที่ผิดหรือถูก นี่ก็พูดกันมาแล้วนะ ชั้นมารมันก็คือว่าไอ้เทพชั้นเทพสูงสุด ที่เป็นที่ยึดติดยิ่งกว่าสิ่งใดสวรรค์ชั้นนั้นเขาเรียกว่าชั้นมาร ชั้นพรหมหรือพรหมโลกก็อยู่ในจิตใจของบุคคลผู้อยู่ในสมาธิและสมาบัติ นี่อย่างนี้ยอมรับว่าสอนอย่างนี้แล้วว่าอย่างนี้แหละคือจริงถูกมีประโยชน์ และข้อที่ว่าการเกิดใหม่ ได้แก่การจุดการอุบัติ ทุกขณะจิตจนตลอดชีวิตในชาตินี้ หมายความในชาตินี้และชาติอื่นทุกๆชาตินะ ถ้ามีการอุบัติแห่งจิตว่าตัวกูกว่าของกูและนั่นนะคือการเกิด และเกิดใหม่ วันหนึ่งมีหลายครั้งเดือนหนึ่งก็ยิ่งมีหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งกว่าจะตลอดชีวิตก็มีเป็นหมื่นครั้งแสนครั้ง นี่คือการอุบัติบังเกิดโดยขณะจิต ที่เป็นการเกิดที่แท้จริง ยิ่งกว่าการเกิดจากท้องมารดาซึ่งมีเพียงครั้งเดียวแล้วก็เลิกกันไม่มีปัญหา ไม่ใช่ตัวปัญหาที่ยุ่งยากลำบาก แต่การที่เกิดไม่รู้จบ <laughs> วันหนึ่งเกิดหลายครั้ง เดือนหนึ่งเกิดเป็นร้อยพัน พันครั้งตลอดชีวิตเป็นหมื่นครั้งแสนครั้ง นั่นแหละมีปัญหา มันเกิดไม่รู้สิ้นสุดเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีนี่มีปัญหา เราต้องหยิบเอาการเกิดชนิดนี้ขึ้นมาวินิจฉัย จึงจะดับทุกข์ได้ นั่นขอยืนยันต่อไปว่าการเกิด โดยกิเลสตัณหาอุปาทาน ในขณะจิต ที่มีตัณหาอุปาทานนั่นแหละคือความเกิดที่ต้องสนใจ มันเป็นตัวทุกข์มันเป็นตัวปัญหา เอามีอะไรว่าต่อไป
ทีนี้ไปไปมามาก็มีผู้แต่งนิยายสมมติให้กลายเป็นว่าท่านอาจารย์ไม่ปฏิเสธเรื่องชาติหลังและชาติหน้าสวรรค์นรกและการเกิดใหม่ดังนี้ มันตรงกับข้อเท็จจริงไหมครับ
อ้าวนี่ก็มันเป็นคำถาม ของคุณเองผู้ถามเดี๋ยวนี้ ว่า อะไร มีผู้แต่งนิยายสมมุตินะ <laughs> ให้กลายเป็นว่าท่านอาจารย์ไม่ปฏิเสธเรื่องชาติหลังและชาติหน้า นรกสวรรค์และการเกิดใหม่ จะสมมติอะไรกันนะมันเป็นเรื่องจริง ที่ว่าอาตมายอมรับว่ามันมีนรกสวรรค์และการเกิดใหม่ มีชาตินี้ชาติหน้า ในวันหนึ่งเกิดหลายชาติเกิดตัวกูของกูหลายชาติอันไหนมันเกิดก่อนมันก็เป็นชาติหลัง อันไหนมันเกิดอยู่ก็เป็นชาติปัจจุบันอันไหนมันจะเกิดข้างหน้ามันก็เป็นชาติหน้า เรามีชาติหลังชาติปัจจุบันหรือชาติหน้าในลักษณะอย่างนี้ ไม่ปฏิเสธนี่คือชาติที่แท้จริง ส่วนชาติที่เกิดจากท้องมารดานั้นเสร็จไปแล้วไม่ต้องเอามาวินิจฉัยอะไรกันอีก ในความทุกข์มันมาอยู่ที่ชาติชนิดนี้ ส่วนนรกสวรรค์การเกิดใหม่นั้นก็มีก็ไม่ปฏิเสธ นรกก็อย่างที่ว่ามาแล้วสวรรค์ก็อย่างที่ว่ามาแล้วการเกิดใหม่ก็ยังมีต่อไป เมื่อยังมีกิเลสตัณหามีอวิชชามีอุปาทานมันก็มีการเกิดใหม่แห่งตัวกู้ ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยตรงกับข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่จริงหรือว่าความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เอา
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนให้ดูเฉพาะชาตินี้และไม่ยอมให้นึกถึงชาติอื่นนี่จะว่าอย่างไรครับ
นี่มันไม่ได้เด็ดขาดอย่างนั้น แต่เน้นว่าไอ้ชาตินี้มันเป็นปัญหา ชาติที่แล้วมามันหมดไปแล้วมันไม่เป็นปัญหา ชาติที่จะมาข้างหน้ามันก็ยังไม่มาถึงมันยังไม่ใช่ปัญหา แต่ชาติปัจจุบันที่เกิดตัวกูของกูอยู่นี่มันเป็นปัญหาคือมันเผาลนให้เป็นทุกข์มันเป็นเดือดให้มันเป็นความเดือดร้อน มันจึงแนะหรือเน้นให้ดูไอ้ที่เรียกว่าชาตินี้ชาตินี้ให้มากที่สุด คือที่เกิดตัวกูของกูดิ้นเร่าอยู่ด้วยความร้อนให้ดูให้มากที่สุด เนี่ยสอนให้ดูชาตินี้ให้มากกว่าชาติอื่นๆหรือชาติชนิดอื่น ซึ่งมันพ้นจากความเป็นปัญหาไปเสียแล้วบ้างหรือมันยังไม่มาเป็นปัญหาบ้าง ที่ดีกว่านั้นที่จริงกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราควบคุมในชาตินี้ปัจจุบันนี้ตัวกูของกูปัจจุบันนี้ได้แล้วมันก็จะหมดปัญหาไปทุกๆชาติ แม้ในข้างหน้าในอนาคตก็จะไม่มีปัญหา นั้นเรากำจัดชาติข้างหน้าได้ด้วยการควบคุมหรือกำจัดชาติเฉพาะปัจจุบันนี้ให้ได้ ให้สามารถกำจัดไอ้ชาติตัวกูของกูที่กำลังเกิดอยู่นี่ให้ได้อย่าให้เกิดอีกต่อไปได้ ในการดู ปัญหา ลงไปที่ชาตินี้มันมีความสำคัญอย่างนี้ ดังนั้นจึงว่า ให้สนใจให้ชาตินี้ปัจจุบันนี้ คือปัญหาเฉพาะหน้านี้ให้มากกว่าอย่างอื่น แต่ก็ไม่ได้บอกว่า ไม่ต้องนึกถึงชาติอื่นไปนอกจากนี้จะนึกถึงก็ได้ แต่ถ้ามันเสียเวลาไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปนึกถึง พยายามควบคุมชาตินี้ปัจจุบันนี้ ให้ได้จะดีกว่า เอาต่อไปมีปัญหาอย่างไง
ในเรื่องสมมติที่เขาสมมติขึ้นนั้นเขากล่าวว่า ได้สนทนากับลูกศิษย์ทั้งหลายของท่านอาจารย์แล้วล้วนแต่ยืนยันว่าทุกคนทำดีทำชั่วในชาตินี้ก็ได้ผลในชาตินี้เท่านั้นนี้มันมีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับท่านอาจารย์อย่างไรไหมครับ
ก็หาว่าเรา บอกว่าทำดีทำชั่วในชาตินี้มีผลในชาตินี้เท่านั้น ขอย้อนไปถึงว่าชาติคือเกิดขึ้นแห่งตัวกู ของกู ในขณะนี้เป็นชาตินี้ แล้วมันก็จะมีเกิดอย่างนั้นอีกต่อไปอีกนั่นคือชาติหน้า นี่ช่วยจำไว้ว่าอะไรอะไรที่มันกระทำไปหรือเกิดขึ้น ในตัวกูของกูครั้งนี้มันจะมีผลสืบเนื่อง ไปถึงการเกิดขึ้นแห่งตัวกูของกูครั้งหลังครั้งหลังครั้งถัดถัดไปด้วยเสมอไป นี่เรียกว่ามันเชื่อมกันได้ระหว่างชาติมันติดต่อกันได้มันเป็นปัจจัยกันได้ในระหว่างชาติ นั้นควบคุมตัวกูของกูไว้ดีๆให้เป็นตัวกูแต่ในทางดีถ้ายังอยากมีตัวตน มันจะมีผลสำหรับการเกิดตัวกูของกูในครั้งถัดๆไปให้มันดี เราไม่ได้ปฏิเสธว่ามันมีแต่ชาตินี้ไม่ได้ปฏิเสธว่ามีแต่ชาตินี้ การประกอบกรรมในการเกิดตัวกูของกูครั้งนี้มันยังจะมีผลคาบเกี่ยวไปถึงการเกิดตัวกูของกูครั้งถัดไปด้วย นี่เรียกว่ามันคาบเกี่ยวกันระหว่างชาติที่เป็นสันทิฏฐิโก เห็นได้จริงยิ่งกว่า ที่จะถือชาติเป็นการเข้าโลงแล้วไปเกิดใหม่เข้าโลงแล้วไปเป็นการเกิดใหม่มันเนื่องกันอย่างไรนั่นมันไม่สันทิฏฐิโก มันสันทิฏฐิโกคือชาติชนิดนี้เกิดอยู่อย่างนี้มีผลคาบเกี่ยวไปถึงชาติชนิดนี้ ที่จะเกิดต่อไปอีก อย่างที่เรียกว่าวันหนึ่งมีหลายครั้งหลายสิบครั้ง